ประวัตินิทานที่หลวงพ่ออธิบายให้ฟังหลายครั้งหลายหนสมัยก่อนๆนั้น ขนาดพระโสดาบางคนเป็นผู้หญิงบางคนตัวอย่างนางสุมิตราที่หลวงพ่ออธิบายให้ฟังอยู่แล้วในบ่อยๆในเมืองไทยนั้น ตัวเองเป็นภูมิธรรมพระโสดา แต่มีความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะตามีความต้องการในความสวยความงาม ความรักความใคร่ต่างๆนี่มันมีอยู่ จึงได้สามารถจะตามชายหนุ่มไปได้ ดูที่ นี่คือประวัติของพระโสดา จึงละเรื่องการสำรวมตาหูจมูกเลิ้นกายใจไม่ได้ มีความรักปฏิทักษ์รักใคร่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอยู่ นี่คือว่าพระอนาคานั้นแหละเริ่มขึ้นไปสามารถเขาจะละได้บางได้ เป็นคนที่โดดเดี่ยวเป็นเอกา ไม่มีคู่ไม่มีสอง นี่คือภูมิธรรมของผู้ปฏิบัติธรรม มันต้องเลือกเอาอย่างนี้ ที่ความเห็นของภูมิธรรมพระโสดานั้นเขาไม่ใช่ว่าจะไปละอาสวะกิเลสทั้งหมดได้เขาละความเห็นเท่านั้นเอง ที่ในความเสียใจมีไหมพระโสดามี ตัวอย่างเช่นนางวิสาขา นางวิสาขาเนี่ยยังมีความเสียใจ มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นเพราะว่าหลานสาวคนหนึ่ง ที่เป็นคนโปรดมากที่สุด เป็นหลานสาวคนนั้นเรียกว่ามรณภาพไปหรือตายไป ความคิดถึงความเสียใจอะไรอาวรณ์ต่อหลานสาวนั้น จนเหลือทนจนนางวิสาขาร้องห่มร้องไห้ นี่ก็ว่าตนยังมีไหมตนยังมี ตนยังมี แต่ละความเห็นคือละความเห็นนะว่าตน เห็นว่าการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นความจริงอย่างนี้ คือละความเห็นเนี่ยเท่านั้นเองแต่ละความจริงมันละไม่ได้ ยังไม่ว่าของเรายังมีอยู่ รักษาได้อยู่เพราะใจยังไม่ถึงจะละอะไรได้เลยในส่วนนั้น อัตตามีไหมมี แต่ละความเห็นว่าอัตตาตัวนี้มันจะเป็นอนัตตาต่อไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือละหรืออย่างนี้คือละความเห็นนั่นเอง นี่คือการผู้จะปฏิบัติธรรมเบื้องต้นต้องฝึกใจให้เป็นไปตามหลักความเป็นจริงอยู่ตลอดเวลา นี่ก็ว่าการที่บรรลุธรรมที่ว่ามาเนี่ย ไม่ใช่ว่าอุบายจะเหมือนกันทั้งหมดไม่เหมือน ในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าให้อุบายธรรมะแตกต่างกันไป พระองค์เจ้ารู้ว่าคนนั้นปฏิบัติธรรมในอดีต เขาฝึกนิสัยมาอย่างไร พระองค์เจ้าก็ต้องเอานิสัยตัวนั้นมาฝึกต่อเขาไป ให้ได้ตามนั้น ไม่ใช่ว่าเราฝึกนิสัยมาอย่างนี้แล้วก็ไปภาวนาอย่างนั้นมันไม่ได้ ต้องให้มันตรงกับบารมีเก่าที่เราทำมา เดี๋ยวนี้ที่ว่ามาเนี่ยเราว่าบารมีเก่าทำมาทำอย่างไรเราไม่รู้กัน มันต้องหาอุบายเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับว่ากินยาแบบสุ่มเดาก็แล้วกัน กินไปเรื่อยๆเราไม่สามารถจะว่าเป็นโรคอะไรในส่วนตัว เราต้องกินยาไปเรื่อยๆอีกสักขนาดหนึ่งนั่นแหละมันจะถูกกับโรคกับภัยเราได้นี่ก็เราสังเกตเราให้เรารู้ตัวเราอยู่เสมอๆนี่คือว่าหลัก หลักการแบบพื้นฐานธรรมดาธรรมดาทั่วไปในการปฏิบัติในการเลือกเส้นธรรมะ นี่ว่าธรรมวิจยะ คำว่าเกิดนี่ก็เกิดความเข้าใจ ให้ถูกต้องตามหลักความเป็นจริง ให้เป็นสมาธิินี่แหละก็ว่าความเกิด เกิดความรู้ความเห็นเกิดความเข้าใจถูกต้องตามหลักความเป็นจริงนี่คือว่าให้เกิด คำว่าธรรมภาวนาแปลว่าทำให้มี อะไรมี ให้มีสติมีความรอบรู้ในสภาพธรรมทั้งหลายในสภาพสังขารทั้งหลายนี่คือว่ามี มีสติมีความรู้รอบรอบรู้ตามหลักความเป็นจริงเช่นเดียวกัน นี่เราสร้างขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็สร้างให้มัน ภาวนาแปลว่าให้เกิดให้มีและก็ได้มีอย่างนี้